ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปสอนศิลปะบายครูเหมียวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาเรียนเกี่ยวกับทัศนศิลป์กับวัฒนธรรมกัน นักเรียนรู้จักทัศนศิลป์กับวัฒนธรรมบ้างหรือเปล่าคะ จุดประกายความคิดนะคะ จากภาพนักเรียนทราบไหมคะว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมของภาคใดนะคะ ตอบได้ไหมคะ เราเรียนอะไรกันบ้างนะคะ ทัศนศิลป์นะคะ กับการสะท้อนคุณค่าทางวัฒนธรรมนะคะ หนึ่งนะคะ ก็ของศาสนานะคะ สองนะคะ ก็รูปแบบศิลปกรรม สามนะคะ วิถีการดำรงชีวิตนะคะ สี่ ขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ห้า ภูมิปัญญานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเรียนเรื่องความแตกต่างของงานทัศนศิลป์ในแต่ละยุคสมัยของวัฒนธรรมไทยกันนะคะ ก็มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็สมัยประวัติศาสตร์ก่อนสุโขทัยนะคะ แล้วก็สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา แล้วก็สมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูความแตกต่างของทัศนศิลป์ในแต่ละยุคสมัยของวัฒนธรรมสากลกันนะคะ ก็มีสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ สมัยประวัติศาสตร์นะคะ อียิปต์นะคะ แล้วก็สมัยกลางนะคะ โรมันนะคะ กรีก โรมัน ไบเซนไทน์นะคะ โรมาเนส แล้วก็กอธิกนะคะ สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาสมัยใหม่นะคะ แล้วก็ลัทธิต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในหน่วยนี้นะคะ เราก็มีตัวชี้วัดนะคะ ก็คือศึกษาแล้วก็อภิปรายเกี่ยวกับงานทัศนศิลป์ที่สะท้อนคุณค่าของวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็สามารถเปรียบเทียบความแตกต่างของทัศนศิลป์ในแต่ละยุคสมัยนะคะ ของวัฒนธรรมไทยแล้วก็สากลได้นะคะ วัฒนธรรมก็เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ในแต่ละสังคมไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือสากลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทัศนศิลป์กับการสะท้อนคุณค่าทางวัฒนธรรมนะคะ ทัศนศิลป์นะคะ หรือว่า Visual Art ของเรานะคะ หมายถึงศิลปะที่สามารถมองเห็นรับรู้ด้วยสายตา ซึ่งประกอบไปด้วยผลงานทางด้านจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม ภาพพิมพ์ สื่อผสมนะคะ ก็อันเป็นผลงานสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นนะคะ ออกมาจากความงาม ความสะเทือนใจนะคะ หรือว่าแบบแผนต่างๆนะคะ จากรุ่นต่อรุ่นนะคะ สืบต่อกันมานะคะ ก็มีวิธีการสร้างสรรค์ที่มีความหลากหลายนะคะ ก็มีอิทธิพลแล้วก็การสร้างสรรค์ทัศนศิลป์ทั้งไทยและสากลนะ จะประกอบไปด้วยสภาพภูมิศาสตร์ ศาสนา ปรัชญา ความคิดความเชื่อนะคะ วัสดุสิ่งแวดล้อมนะคะ อิทธิพลทาง ทางศิลปะนะคะ แล้วก็ประโยชน์ใช้สอยด้วยนะคะ วัฒนธรรมกับทัศนศิลป์มีความสัมพันธ์ในลักษณะแบบเกื้อกูลซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะนะคะ วัฒนธรรมที่ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ผลักดันทำให้เกิดการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ต่อไปนะคะแรงบันดาลใจแรกนะคะก็คือศาสนานะคะรวมไปถึงความคิดความเชื่อที่เห็นได้เด่นชัดคือผลงานทัศนศิลป์ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับศาสนาหรือว่าลัทธิความเชื่อต่างๆนะคะผลงานจะสร้างสรรค์อย่างวิจิตรนะคะตะการตาเลยแสดงออกถึงความศรัทธาของ ผู้สร้างเพื่ออุทิศให้แก่ศาสนาที่ตนนับถือนะคะลักษณะของผลงานก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็รูปแบบที่มีลักษณะเฉพาะนะคะเช่นสถูปเจดีย์พระพุทธศาสนาโบสถ์นะคะโบสถ์คริสต์นะคะมัสยิดศาสนาอิสลามนะคะ หรือวัฒนธรรมที่ผสมผสานและสอดแทรกอยู่ในผลงานทัศนศิลป์ที่ทำให้มองเห็นนะคะแล้วก็สามารถบอกได้ว่าเกี่ยวข้องกับศาสนาหรือความเชื่อใดนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานนะคะ ต่อไปนะคะมาจากไหนนะคะก็มาจากรูปแบบนะคะ ศิลปกรรมนะคะผลงานทัศนศิลป์สามารถบอกได้ว่าเป็นผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้นของกลุ่มวัฒนธรรมใดนะคะเมื่อลักษณะทางวัฒนธรรมแตกต่างกันออกไปนะคะรูปแบบของงานศิลปกรรมก็จะมีความแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะเช่นผลงานทัศนศิลป์ของวัฒนธรรมตะวันตกก็จะมีลักษณะแตกต่างไปตามวัฒนธรรมนะคะ ของตะวันออกนะคะหรือผลงานของทัศนศิลป์ของจีนนะคะอินเดียนะคะก็จะมีลักษณะแตกต่างจากประเทศไทยนะคะถึงแม้จะมีรากฐานทางวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันนะคะแต่รูปแบบผลงานนะคะก็จะมีความแตกต่างกันนะคะเมื่อมองเห็นแล้วก็สามารถบอกได้เลยว่าเป็นของชาติใดนะคะอ่าเรามาดูอีกนะคะนะคะอันนี้มาจากวิถีการดำรงชีวิตนะคะลักษณะและเนื้อหาของผลงานทัศนศิลป์นะคะจะสอดแทรกวัฒนธรรมการดำรงชีวิตของผู้คนในสังคมไว้ในผลงานไม่ว่าจะเป็นการทำมาหากินสภาพชุมชนการแต่งกายอาหารหรือว่าเครื่องใช้สอยในชีวิตประจำวันนะคะผลงานทัศนศิลป์ของชุมชนที่โยกย้ายถิ่นฐานบ่อยครั้งเมื่อหาทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์นะคะการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ที่มีขนาดใหญ่และประณีตจะปรากฏอยู่ค่อนข้างน้อยนะคะต่างจากชุมชนที่ทำการเพาะปลูกนะคะอันนี้ก็อยู่กับ การวาดภาพที่สะท้อนวัฒนธรรมของการ เพาะปลูกในยุโรปนะคะผลงานจำนวนมากก็เป็นเรื่องราวของการทำไร่องุ่นนะคะขณะที่ ด้านจิตรกรรมนะคะในเอเชียก็จะวาดเกี่ยวกับการทำนาปลูกข้าวหรือประมงนะคะอันนี้ก็มาจากการดำรงชีวิตนะคะต่อไปนะคะมาจากนะคะวัฒนธรรมของผู้คนในสังคมนะคะอันนี้ก็สะท้อนมาให้เห็นอย่างเด่นชัดโดยผ่านขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมต่างๆนะคะซึ่งศิลปินได้นำสิ่งที่ตนเองพบเห็นนะคะหรือสัมผัสมาเป็นแรงบันดาลใจ ในการถ่ายทอดเป็นผลงานทัศนศิลป์ดังนั้นผลงานทัศนศิลป์จึงช่วยสะท้อนให้เห็นว่าวัฒนธรรมที่ปรากฏในผลงานเป็นวัฒนธรรมของชาติใดนะคะมีลักษณะความเชื่ออย่างไร แล้วก็จะบอกเล่าถึงเรื่องราวได้นะคะทั้งนี้ขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะพิธีกรรมก็จะปรากฏอยู่ในผลงานมีลักษณะแตกต่างกันออกไปในแต่ละวัฒนธรรมนะคะก็ผลงานทัศนศิลป์ที่สร้างสรรค์โดยศิลปินชาวยุโรปอาจถ่ายทอดเกี่ยวกับเทศกาลอีสเตอร์นะคะหรือฮาโลวีนนะคะหรือผลงานทัศนศิลป์นะคะก็จำนวนมากก็จะเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะพิธีกรรมที่ปรากฏอยู่ในภาคต่างๆนะคะเช่นประเพณียี่เป็งของเชียงใหม่ประเพณีไหลเรือไฟที่จังหวัดนครพนมนะคะหรือผีตาโขนที่จังหวัดเลยนะคะแล้วก็ประเพณีตักบาตรดอกไม้ที่จังหวัดสระบุรีนะคะประเพณีชักพระที่สุราษฎร์ธานีแล้วก็แห่เทียนพรรษาที่อุบลนะคะก็เป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะของแต่ละท้องถิ่นนะคะต่อไปภูมิปัญญานะคะเรามาดูว่าผลงานทัศนศิลป์ที่เป็นผลงานสร้างสรรค์สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นรุ่นต่อรุ่นนะคะนับตั้งแต่รูปแบบของศิลปกรรมการเลือกใช้วัสดุนะคะซึ่งดัดแปลงมาจากทรัพยากรที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นรวมไปถึงเทคนิควิธีการนะคะเช่นภูมิปัญญาของชาวอียิปต์ที่มีเทคนิคในการนำหินมาสร้างสรรค์นะคะ ขนาดใหญ่เช่นพีระมิดนะคะรูปปั้นสฟิงซ์นะคะหรือว่า ส่วนชาวกรีกโรมันก็นำหินมาสร้างเป็นงานประติมากรรมนะคะช่างไทยก็คิดค้นเทคนิคการสร้างงานแบบลงรักปิดทองนะคะจีนก็จะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับการทำหมึกนะคะสีดำเพื่อให้วาดภาพนะคะศิลปินที่อยู่แถบชายทะเลนะคะก็นำเปลือกหอยปะการังมาสร้างสรรค์นะคะงานทัศนศิลป์นะคะก็ซึ่งภูมิปัญญาก็สะท้อนอยู่ในผลงานนะคะจัดเป็นร่องรอยสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้ทราบถึงแหล่งที่มานะคะของผลงานนะคะเมื่อพิจารณางานทัศนศิลป์ไม่ทราบเอ่อเอ่อไม่ว่าประเภทใดก็ตามนะคะนอกจากความงามความประทับใจแล้วเนื้อหาสาระนะคะและวิธีการก็ในการสื่อสารก็ยังมองเห็นถึงลักษณะคุณค่าของวัฒนธรรมที่สอดแทรกอยู่ในงานชิ้นนั้นๆด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูอีกส่วนหนึ่งนะคะอันนี้สมัยก่อนประวัติศาสตร์เลยนะคะอันนั้นเป็นที่มาแล้วนะคะอันนี้ก็มาดูสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะวัฒนธรรมของมนุษย์ในช่วงนี้นะคะก็จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะคะเล็กๆอยู่ตามเชิงผาหรือถ้ำนะคะเป็นชนเร่ร่อนดำรงชีพด้วยการเก็บของป่านะคะผลงานทัศนศิลป์ที่สร้างก็จะมุ่งเน้นประโยชน์ใช้สอยซะมากกว่าความสวยงามโดยปรากฏออกมาในรูปแบบของเครื่องใช้นะคะเช่นขวานนะคะหรือขวานหินนะคะหรือแรกเริ่มก็จะทำแบบหยาบๆก่อนแล้วก็พัฒนาให้มีความปราณีตนะคะนอกจากนี้ยังปรากฏภาชนะนะคะดินเผานะคะรูปหลากหลายรูปแบบนะคะโดยเริ่มจากการทำผิวเรียบก่อนแล้วก็พัฒนาให้มีลวดลายนะคะเป็นเลขาคณิตนะคะโดยวิธีการ ขูดขีดนะคะ ทาบนะคะในขณะที่ดินยังเปียกอยู่นะคะได้มีการใช้สีเขียนลวดลายแทนนะคะเครื่องปั้นดินเผาที่โดดเด่นคือเครื่องปั้นดินเผาที่บ้านเชียงนะคะจังหวัดอุดรธานีนะคะก็พัฒนาการที่สำคัญต่อมาก็คือการค้นพบนะคะเทคนิคการหลอมโลหะนะคะซึ่งนะคะเริ่มต้นด้วยการหลอมสำริดนะคะนำเอาดีบุกกับทองแดงมาผสมกันนะคะก็ได้สำเร็จแล้วก็จึงพัฒนานะคะสามารถหลอมเหล็กได้นะคะจึงมีการนำโลหะมาใช้สร้างนะคะผลงานทัศนศิลป์ในรูปแบบที่เป็นสิ่งของเครื่องใช้เช่นอาวุธเครื่องประดับนะคะแล้วก็กลองมโหระทึกด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะอันนี้มาดูสมัยประวัติศาสตร์ก่อนสุโขทัยนะคะก่อนสุโขทัยก็ ดินแดนที่เป็นประเทศไทยในขณะนี้นะคะก็เดิมเป็นที่รู้จักนามว่าสุวรรณภูมินะคะสมัยนั้นมีการพัฒนาจากชุมชนเล็กๆนะคะแว่นแคว้นจนกลายเป็นอาณาจักรในที่สุดนะคะซึ่งอาณาจักรต่างๆเกิดขึ้นมานะคะทั่วดินแดนไทยอาณาจักรที่สำคัญก็คือทวารวดีศรีวิชัยนะคะตามคอนลิงนะคะโคตบูรละโวหรือว่าลพบุรีนะคะอีสานปุระนะคะโยนกเชียงแสนล้านนาเป็นต้นนะคะอันนี้ก็แล้วก็มีวัฒนธรรมของอาณาจักรต่างๆนะคะในช่วงสมัยนั้นๆนะคะแล้วก็สมัยก่อนสุโขทัยนอกจากจะเป็นวัฒนธรรมแล้วก็สังคมเกษตรที่มีแบบสืบเนื่องมาแล้วก็ยังมีอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องศาสนานะคะคือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะประเทศอินเดียนะคะโดยผ่านมาทางขอมเขมรนะคะการยอมรับนับถือศาสนาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมครั้งใหญ่ทั่วสุวรรณภูมิเลยนะคะแล้วก็ส่งผลต่อการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะคะก็มีการสร้างงานศิลปกรรมนะคะทางด้านสถาปัตยกรรมประติมากรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนาขึ้นเป็นจำนวนมากโดยเป็นผลงานที่สะท้อนถึงความเลื่อมใสเกี่ยวกับศาสนานะคะต่อศาสนาที่ตนนับถือนะคะการสร้างวัดวาอารามนะคะเจดีย์โบสถ์วิหารพระพุทธรูปเทวรูปโดยรูปแบบของศิลปกรรมในช่วงแรกยังคงสร้างตามแบบของอินเดียก่อนนะคะต่อมาก็มีการดัดแปลงสร้างตามคตินิยมของแต่ละท้องถิ่นผลงานที่สร้างนะคะ ภายหลังสะท้อนลักษณะของวัฒนธรรมในแต่ละอาณาจักรมากขึ้นนะคะซึ่ง จะมีลักษณะ ร่วมบางประการคล้ายและแตกต่างกันนะคะตามอาณาจักรอื่นๆนะคะเช่นเจดีย์ของทวารวดีศรีวิชัยโยนกเชียงแสนนะคะแม้กระทั่งเจดีย์ของเอ่อทางพุทธศาสนาเช่นเดียวกันนะคะแต่รูปแบบของเจดีย์ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะทางด้านขวานะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะเจดีย์สถูปนะคะซึ่งมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูนะคะก่อนสุโขทัยแล้วเราก็มาดูสมัยสุโขทัยนะคะสุโขได้สุโขทัยเนี่ยได้รับอิทธิพลนะคะของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะจากขอมนะคะซึ่งมีการสร้างผลงานทัศนศิลป์ที่เป็นเทวรูปศาสนสถานไว้นะคะรูปเคารพนะคะตามอิทธิพลที่ได้รับต่อมาสุโขทัยได้รับแบบอย่างการนับถือศาสนานิกายเถรวาทนะคะอย่างลังกาวงศ์จากเมืองนครศรีธรรมราชจึงได้มีการสร้างศาสนสถานหรือศาสนวัตถุที่ได้รับอิทธิพลมานะคะศิลปกรรมจากขอมนะคะอาณาจักรที่อยู่ใกล้เคียงและลังกานะคะแต่ศิลปินก็ได้มีการคิดนะคะค้นพัฒนารูปแบบนะศิลปกรรมให้มีความงดงามเป็นเอกลักษณ์และก็มีความโดดเด่นนะคะโดยเฉพาะนะคะพระพุทธรูปที่สร้างสะท้อนให้เห็นถึงความงามนะคะแบบอุดมคตินะคะลงในผลงานเช่นนะคะเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินนะคะพระพุทธชินราชนะคะแล้วก็พระพุทธรูปปางลีลาเป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของภาพนะคะพระพุทธรูปปางลีลาด้วยนะคะต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นงานจิตรกรรมนะคะก็มีทั้งภาพลายเส้นนะคะแล้วก็ภาพเขียนนะคะที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกี่ยวกับพุทธศาสนาแล้วก็การเขียนจะใช้สีดำนะคะสีแดงนะคะที่เรียกว่าเอกรงค์นะคะภาพเขียนนะคะสำคัญอยู่ที่วัดเจดีย์เจ็ดแถวจังหวัดสุโขทัยนะคะก็ใน